สวัสดีนักเรียนชั้นม หนึ่ง ทุกคนนะครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ภาคเรียนที่สองนะครับ สำหรับภาคเรียนที่สองนี้วิชากิจกรรมแนะแนวนะครับ จะขึ้นเรื่องแรกเลยในเรื่องปัญหาแก้ไขได้นะครับ เออ ปัญหาคืออะไรใครรู้บ้าง เออ อยากให้ทุกคนลองนึกนะ นึกถึงคำว่าปัญหาของแต่ละคนเป็นยังไง แต่เชื่อว่าพอได้ขึ้นชื่อว่าปัญหาแล้วเนี่ย คงไม่มีใครอยากให้มันเกิดกับตัวเองเนาะ เพราะปัญหามันคือสิ่งที่ทำให้เราไม่สามารถทำสิ่งต่างๆไปได้อย่างเขาเรียกว่าราบรื่นใช่ไหมครับ เดี๋ยววันนี้เราจะมารู้จักความหมายและลักษณะของปัญหากันนะครับ หลายคนคงเคยเกิดคำถามหรือถูกตั้งคำถามถึงสิ่งที่เกิดขึ้นและเราไม่สามารถทำอะไรกับมันได้ เออ ไม่สามารถทำอะไรกับมันได้ นั่นแหละครับ มันคือปัญหาละ บางครั้งเราทำอะไรบางสิ่งบางอย่างอยู่ หรือเรามีแพลนอยากจะทำนู่นทำนี่ อยากจะไปเที่ยวที่นั่นที่นี่ หรือการบ้านทำอ่านหนังสืออย่างเงี้ยนะครับ แต่บางครั้งเราทำมันไม่ได้ เออ อะไรมาทำให้เราทำไม่ได้ล่ะนะครับ มีอะไรบ้างนะครับ อ่า บางครั้งเราจะเรียกมันว่าลำบากใช่ไหมครับ บางครั้งก็ยากนะครับ โอ้มีความยากนะครับ สิ่งที่ทำมันมีอุปสรรคนะครับ เออ หรือว่าถูกกีดกั้นนะครับ จากคนก็ตามหรือจากสิ่งแวดล้อมนะครับ หรือบางครั้งไม่สมหวัง เป็นความคิดความรู้สึกเป็นอารมณ์ที่เกิดขึ้นนะครับ ไม่ว่าจะลำบาก จะยาก จะมีอุปสรรค หรือถูกกีดกั้น หรือไม่สมหวัง สิ่งเหล่านี้คือทำให้เราไม่สามารถทำบางสิ่งบางอย่างได้อย่างสำเร็จ ถูกไหมครับ เออ มันก็เลยเป็นปัญหานะครับ เราจะเรียกมันรวมๆว่าปัญหานั่นเอง มันเกิดปัญหาขึ้นแล้วนะครับ เออ ทีนี้ครูไปค้นหาความหมายมานะครับ ตามพจนานุกรมเนาะ คำว่าปัญหาเนี่ยเป็นคำ ความหมายของมันนะครับ มันก็คือข้อสงสัยหรือข้อขัดข้องนะครับ เออ คำมันก็จะคล้ายๆกับ นิยามเมื่อกี้ใช่ไหมครับ พวกความลำบากความยากข้อขัดข้องอุปสรรคอะไรพวกนี้นะครับ เออ ล้วนแล้วแต่คือปัญหานะครับ อันนี้คือเป็นความหมายตามพจนานุกรมที่เขาบัญญัติไว้นะครับ ปัญหาเมื่อไปอยู่กับเรื่องใดเรื่องนั้น มันก็คือจะเป็นปัญหาเฉพาะด้านด้านนั้นนะครับ อย่าง อย่างในตัวอย่างนี้นะครับ มี เช่นเราถูกถามคำถามใช่ไหมครับ ถูกถามคำถามเราต้องหาคำตอบให้ได้ นั่นแหละครับ นั่นคือปัญหาใช่ไหมครับ หรือเราทำงานทำอะไรสักอย่างหนึ่งแล้วมันมีปัญหาให้เราขึ้นมาแก้ เขาเรียกว่าเป็นปัญหาเฉพาะหน้า คือมันเกิดขึ้นโดยที่เราไม่คาดคิดแบบเนี้ยนะครับ อันนี้ก็คือนิยามความหมายนะครับ ตามพจนานุกรมของไทย งงไหม นะครับแต่ถ้าเป็นในภาษาอังกฤษล่ะนะครับคำว่าปัญหานะครับมีคำศัพท์อยู่ประมาณสามคำคำแรกคือ problem นะครับออกเสียงภาษาไทยตามที่วงเล็บได้เลยนะครับ problem นะครับคือปัญหาเป็นคำที่ใช้กันเยอะน่าจะเจอเยอะอยู่นะครับเป็นคำที่ใช้พูดถึงปัญหาคือทั่วๆไป คำที่สองคือ question นะครับ question มักจะเจอในหนังสือหรือแบบเรียนใช่ไหมครับ question แปลอีกอย่างหนึ่งว่าเหมือนเป็นคำถาม นะครับมันก็คือปัญหาหรือคำถามให้เราต้องตอบนั่นเอง นะครับหรือสุดท้ายคำว่า issue นะครับคำนี้ก็มีความหมาย ว่าเป็นปัญหาเหมือนกันแต่ issue มักจะเจอในบทความนะครับอย่างเช่นคำว่า hot issue นะครับคือเขาเรียกเป็นประเด็นร้อนนะครับหรือเป็นเป็นเรื่องเป็นเรื่องเป็นราวอะไรขึ้นมาสักอย่างนะครับเอออันเนี้ย ทั้งสามคำนี้นะครับเป็นความหมายเป็นคำที่สื่อถึงคำว่าปัญหาทั้งนั้นนะครับ ทีนี้ ถ้า เอาแบบรู้จักง่ายๆนะครับว่าปัญหามันคืออะไรนะครับครูไปค้นหาข้อมูลมานะครับมี รูปแบบที่เข้าใจง่ายๆอยู่นะครับเขาบอกว่านิยามของคำว่าปัญหานะมันก็คือความแตกต่างระหว่างสิ่งที่เป็นอยู่กับสิ่งที่เราต้องการ เออ นะครับมันคือความต่างระหว่างสิ่งที่เป็นอยู่กับสิ่งที่เราต้องการเช่น บางครั้งเราต้องการอยากจะได้สิ่งใดสิ่งหนึ่งใช่ไหมครับแต่ เรา เป็นอยู่อย่างนี้ และเรามีความต้องการอยากจะได้อยากจะให้มันเกิดขึ้นแบบนั้นแบบนี้ แต่มันเกิดขึ้นไม่ได้นะครับสิ่งที่ทำให้มันเกิดขึ้นไม่ได้ก็คือปัญหานั่นเองมันอยู่ระหว่าง นะครับอยู่ระหว่างมันคั่นกลางระหว่างสิ่งที่เราเป็นกับสิ่งที่เราอยากให้เป็นนะครับ ก็เลย อธิบายเป็นภาพแบบนี้ได้ง่ายๆนะครับเป็นเส้นสองเส้นเนาะเส้นบนเอ่อเส้นล่างอ่ะเส้นล่างคือสิ่งที่เราเป็นอยู่นะครับ เช่น เช่นเอ่อ ครูอยากได้มอไซค์คันหนึ่งนะครับคือมอไซค์ครูเก่าแล้วนะครับสิ่งที่เราต้องการเนี่ยคือมอไซค์ที่เราอยากได้คือคันใหม่ใช่ไหมครับเรามีคันเก่าหรือเราอยากได้คันใหม่นะครับ สิ่งที่มันเป็นไปไม่ได้นะครับทำให้มันเป็นไปไม่ได้คือปัญหาครับปัญหาอาจจะเกิดจากเช่น ครูไม่มีเงินซื้อ เออเพราะว่ารถที่อยากได้มันมันอาจจะแพงใช่ไหมครับมอไซค์คันนั้นมันมันอาจจะแพงมากนะครับไม่มีเงินซื้อนะครับมันเลยเกิดเป็นปัญหา นะครับหรือว่ารุ่นที่ครูอยากได้เนี่ยครูอาจจะมีเงินก็ได้แต่แบบโอ้มันเป็น limited edition มากหายาก นะครับนี่ก็คือเป็นรูปแบบหนึ่งของปัญหาเหมือนกันมันคือทำให้สิ่งที่เราต้องการเนี่ยอยากจะให้มันเป็นอยากให้มันเกิด มันเป็นไปไม่ได้หรือมันมีอะไรมาทำให้มันต้องสะดุดนะครับล้วนแล้วแต่คือเป็นปัญหา นะครับแผนภาพนี้นะครับก็จะอธิบาย นะครับค่อนข้างชัดเจนเลยนะครับว่าปัญหานิยามของมันคืออะไร นะครับ สำหรับวันนี้นะครับก็พอเท่านี้เนาะให้พวกเราเนี่ย จดนะครับ สไลด์หน้านี้นะครับ นิยามของคำว่าปัญหานะครับทั้งหมดเลยแล้วก็วาดภาพนะครับลงสมุดเนาะให้เรียบร้อยนะครับ โอเคสำหรับวันนี้นะครับ จบเพียงเท่านี้เดี๋ยวในสัปดาห์หน้าเราจะมาต่อกันนะครับว่า ยกตัวอย่างกัน ว่าปัญหาเออมันมีแบบไหนบ้างและวิธีไหนที่จะจัดการกับปัญหาได้บ้าง นะครับโอเคสำหรับวันนี้ นะครับสวัสดีครับ